สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเจ็ดครับผม ครับ เหลืออีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับที่รอคอยลาวพัฒนาครับ ครับ เลขพี่ประกายครับผมครับเป็นแนวทางของพี่ประกายเด้อครับพี่น้องบ่แม่น วี ไอ พี ครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาครับผมกับบ่ได้นำเสนอแนวทางพี่ประกายครับผมครับจังใดกับมา ตามกันต่อสู่กันต่อในงวดนี้เด้อครับพี่น้องสิบเจ็ดกรกฎาคมครับ มื้อนี้ก็มา อำเภอครับผมอำเภอไชยวานครับ วัดป่าเพิ่นก็ งามอยู่ครับผมงดงามครับ พญานาคองค์ใหญ่คล้ายๆกับวัดป่าหนองแวงเลยครับพี่น้องเนาะที่นำเชียไปครับ โบสถ์เพิ่นก็ เป็นศิลาแลงเด้อครับพี่น้องครับ ศิลาแลง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางตัวเลข ครับพี่ประกาย นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับ ก็ ครบแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็น แนวทางตัวเลขของปูลพบุรีครับผมครับ ปูลพบุรี พอเสิร์ตครับผม แล้วก็ พอบางพี่ครับพอเจริญศิลป์ครับพี่น้อง ไหลเลี่ยงมากครับผม แล้วก็ แนวทางตัวเลขของปูขุนพีพรครับ จังไดกับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องผู้ใหญ่ลึกลับพี่สาวเกาหลีครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอาครับผม เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข พี่ประกายกันเลยครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ เอาครับพี่น้องครับผม พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเลยครับผมแนวทาง ลาวพัฒนาพี่ประกายสิบเจ็ดกรกฎาคมครับ วิ่งบน สองกับเจ็ดครับ ลูดครับพี่น้องเนาะสองกับเจ็ดเน้นเจ็ดครับ ลักสิบสองกับสามครับ จับคู่ก็จะมี สองสอง สองเจ็ดครับผม สามสองแล้วก็สามเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับ เลขสามตัวบนมีสี่สองเจ็ด สี่สามสองครับ เด่นล่างสี่กับห้าเน้นสี่เด้อครับพี่น้อง ครับหลักร้อยก็คือสี่ครับผมครับ หรือว่าหลักหน่วยล่างครับพี่น้อง สองตัวล่าง หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกาย สี่สองเจ็ดเม็ดเดียวเลยครับพี่น้องตัวเน้นเพิ่น ครับ สองเจ็ดครับพี่น้องบน เน้นๆแล้วก็มีหนึ่งสี่ที่เพิ่นเน้นๆล่างได้ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอาชมความงามกันต่อครับผม ครับ ก็มาแชร์น้ำเชียร์พารวยกับขออนุญาตเด้อปูครับผม ครับถ่ายบรรยากาศความงดงาม อ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นความงามครับผม ครับ ความงามความสุขครับผมพี่น้องเนาะ บุญเกิดจากใจครับผม ครับ โบสถ์ศิลาแลงครับผม จังใดมื้อแลงนี่ก็ ขอให้ได้โชคดีเด้อครับพี่น้องโชคลาภไปนำกันครับผม ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ พิจารณาเบิ้งเอาครับพี่น้องเบิ้งอีกกันครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับ สองกับเจ็ดเน้นสองเด้อครับพี่น้องบน ครับ หลักสิบพี่ประกายกับแม่นครับพี่น้องเนาะสองกับสาม ประกบสองกับเจ็ดหลักหน่วยครับผมบน ครับ เน้นเม็ดเดียวครับผมสองเจ็ดครับ สี่สองเจ็ดครับ แล้วก็เลขล่างสี่กับห้าได้ครับผม หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ นี่แหละครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่ประกายครับ ครับพี่น้องครับผมครับบรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับพี่น้องเนาะครับเป็นวัดป่าครับผม อำเภอไชยวานนี่แหละครับพี่น้อง ต้นนี้ก็งามดีครับ ร่มรื่นดีครับพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นดอก แก้วครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม พญานาคสวยมากครับพี่น้อง เหมือนกับวัดป่าหนองแวงเลยครับผม ครับนี่เป็นวัดป่าชัยว่านครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ครบกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมที่ นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ในงวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับก็ ครบทุกสำนักแล้วเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิง ตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชนครับไล่เลี่ยงมาแต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็มี จุดเด่นครับที่อาแตกต่างกันไปครับผม บางสำนักเพิ่นก็เน้นที่เลข วินครับผม เลขวิ่งหรือว่า บางสำนักเพิ่นก็เด่นหลักหน่วยครับผมบนล่างหรือว่าหลักสิบจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ครับประกอบเป็นแนวทางพิจารณาไปควบคู่กันครับผมครับแต่ละเซียนแต่ละสำนัก ครับ ตัวเด่นตัวชน เด่นชนเด่นก็มีครับผมเด่นประกบเด่นก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับ เป็นแนวทางเบื้องครับผม ครับมื้อนี้ก็ เป็นแนวทางพี่ประกายครับพี่น้อง นี่แหละครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับ สองทุ่มครึ่งครับพี่น้องมื้อนี้ สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสิบหกครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ความงามของ อ่าพญานาคครับพี่น้องเนาะ สวยงามมากครับ